จะเป็นคล้ายๆบ๊อบอะอันนี้ลูกค้าหลายท่านเลยนะที่แบบว่าเขาแบบอยากจะใส่วิกผมอะแต่เขาไม่เคยใส่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมาหาพี่ปอเปิ้ลที่หน้าร้าน คือคนที่อยู่แถวแถวสมุทรปราการนะคะทุกคนอยู่แถวแถวสมุทรปราการแถวแถวเคหะเมืองใหม่บางพลีอะไรเงี้ย มาหน้าร้านได้นะเพราะว่าพี่ก็เปิดหน้าร้านทุกวัน คือสาวๆบางคนตัดผมเสียอะไรเงี้ยค่ะอยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์อะไรเงี้ยเนาะ ก็สวมวิกไปได้เลย ตัววิกมันเป็นงานที่มีการสั่งทำมาเฉพาะตัวหมวกอะมีความยืดหยุ่นสูงแล้วใส่ได้ตลอดทั้งวัน อันนี้จะเป็นแบบในส่วนของวิกผู้หญิงนะคะ วิกชายก็มีวิกผู้หญิงก็มีอันนี้พี่ก็อยู่ที่หน้าร้านพี่ก็เลยแบบว่ามาเปิดกล้องทักทายพูดคุยกันแหละอย่างคนที่แบบว่าเขาติดตามเพจร้าน Pople Wigs หรือว่าติดตามเราในช่องทางTikTok อ่ะเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าพี่ปอเปิ้ลมีหน้าร้านอยู่